จีซูBLACKPINK หลุดสปอยล์เพลงโซโล่เดี่ยวสุดช็อกยอดพรีอัลบั้มสูงสุดในประวัติศาสตร์ นับถอยหลังเพียงแค่อีกหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ บลิงทั่วโลกก็จะได้ปลดล็อกสกินหูเคลือบทอง กับผลงานเพลงโซโล่เดี่ยวครั้งแรกของจีซูBLACKPINK ที่ล่าสุด วาย จี Entertainment เพิ่งปล่อยวิดีโอทีเซอร์ออกมาให้ชมเป็นน้ำจิ้มก่อนจะได้ชมกันเต็มๆ ในวันนี้ สามสิบเอ็ด มีนาคมและล่าสุด วาย จี ก็ยังได้เปิดเผยว่าอัลบั้มมีของจีซูนั้นมียอดสั่งจองล่วงหน้าเกิน หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น ชุดภายในเวลา สาม สัปดาห์ และกลายเป็นจำนวนสูงสุดที่เคยมีมาสำหรับศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP และล่าสุดจีซูก็ยังได้สปอยถึงเหตุผลที่เลือกเพลง Flower เป็นเพลงไตเติ้ล โดยกล่าวว่าเพราะว่ามันเป็นเพลงที่แสดงออกถึงความเป็นฉันได้ดีที่สุด มีความลงตัวในทุกด้าน ตั้งแต่เสียงร้อง การแสดงไปจนถึงองค์ประกอบภาพ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟังเดโมในสตูดิโอ บางอย่างก็เข้ามาหาฉันเหมือนโชคชะตา มันเป็นเพลงเต้นรำ แต่เนื้อเพลงเป็นโคลงสั้นๆ ดังนั้นมันจึงมีเสน่ห์อย่างคาดไม่ถึง และความชื่นชอบใน All Eyes on Me นั้นพิเศษมากจนถูกเตรียมให้เป็นผู้เข้าชิงสำหรับเพลงไตเติ้ล ฉันคิดว่าหลายคนจะชอบมันมากๆพอๆกับฉัน